โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าเซิร์ฟไทยนะครับผมนะ แล้วก็เซิร์ฟจีนย่อเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับผม ขอโทษที่ผมต้องพูดเสียงเมานะครับแต่คือผมเพิ่งตื่นนะ แล้วก็อัดคลิปนะผมแล้วก็เลย อาจจะทำตัวเอ่องงงอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมนะต้องขอโทษจริงๆนะถ้าผมพูดเบาหรือว่า เออทำเสียงกระซิบหรืออะไรนะครับ คือผมเพิ่งตื่นเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค ตอนนี้อาวุธของเฉพาะตัวของทางด้านของโกเกสึก็ได้เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าผมไม่จัดนะผมนะ ทั้งตัวทั้งอาวุธผมใครจัดก็เอาเลยนะผมนะ ส่วนผมก็ ขอบายแล้วกัน <coughs> อ่าเรามาเรามารับพวกแบบตัวอาวุธกันดีกว่าครับผมนะ แจกฟรีอีกประมาณเอ่อสามใบนะผมนะ ก็ถือว่าแจกไม่เยอะนะครับ มีอะไรให้เราได้รับไหม โอ้ ยังหาวอยู่ทุกคน ผมผมยังหาวอยู่เลยอ่ะโอ้จะตายแล้วทุกคน เออตัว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 ดำเหมือนว่าจะออกแล้วใช่ไหมวันนี้อ๋อยังนะครับ ผมเหลืออีกสองใบก็จะรันการันตีแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อนะเดี๋ยวขอทำ quest ก่อน บอกว่าเกมเนี่ยผมเล่นนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เออใครที่ติดตามซีรีส์นี้อยู่ก็ขอบคุณขอบใจขอบคุณเด้อหลายนะครับผมนะ ขอบคุณจริงๆครับผม แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามซีรีส์นี้จนกว่าผมจะเบื่อหรือผมจะ เอ่ออะไรวะเกมจะปิดอะไรประมาณนั้นทุกคนนะเออ หรือไม่ก็ผมก็อาจจะหยุดกลางคันหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับผมตลอดนะครับผมนะ เพราะว่าเกม One Punch Man เป็นเกมที่ผมแบบเล่นบ่อยนะ ช่วงหนึ่งนะเมื่อผมรู้สึกว่าผมเคย อ่าเล่นได้ประมาณนานสุดนะ ผมเล่นได้ประมาณปีกว่านะทุกคนนะ คือมันนานมากๆเลยนะครับ ลองคิดดูก่อน โอเค เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน คือผมเล่นได้ปีกว่าแล้วนะครับ เกมนี้นะ ถ้าเป็น ไอ ดี เก่านะ แต่ว่าอันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ เป็น ไอ ดี หกหนึ่งเก้าครับผม ขอไปจริงๆครับ เพิ่งตื่นจริงๆนะผมบอกครับ เออรู้สึกว่า ไอ ดี นี้ผมเล่นได้ประมาณเดือนกว่าใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน ไหนวะ อ่า นี่ ผมเล่นได้เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาทำ quest กันดีกว่าครับผมไป ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรืออะไรไหมครับ แต่ผมได้ปรับ เอ่อ การอัดคลิปแล้วนะครับ ก็หวังว่าไฟล์มันจะไม่เสียแล้วก็ เอ่อ ไม่ค้างนะครับ เพราะถ้าค้างกูก็น่าจะ fail นะครับผมนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อนะทุกคนนะ เพราะอะไรรู้ไหมกูหาวอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะทนผมเอ่อหาวแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกครับเอ่อผมก็น่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่มีคลิปวันอ่าไม่ใช่วันพันแมนผู้ผิดครับ วันนี้ไม่มีคลิป Minecraft นะครับ ของงดแล้วกันนะครับ ผมไม่ไหวผมเหนื่อยมากในช่วงนี้คือแบบ ทุกคนน่าจะเห็นในช่องผมใช่ว่าผมมีเกมหลายเกมแล้วผมนะ แต่ว่าผมกำลังจะปิดซีรีส์เกมหนึ่งอยู่ครับ มันเกม แนว turn-based เกมหนึ่งนะผมผมน่าจะต้องปิดซีรีส์นั้นนะครับ เดี๋ยว ไว้ผมประกาศอีกทีนึงก็แล้วกันนะคนนะ ผมผมเข้าใจนะว่าบางเกมก็มีคนชอบบางเกมก็ไม่มีคนชอบแต่ว่ากรณีของผมก็คือผมเล่นหลายๆเกม โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยผมปวดหัวมากแล้วทุกคนคือผมอะเล่นเกมเยอะไปนะทุกคน เหมือนผมจะตายเลยอะตอนเนี้ยอันนี้ผมพูดจริงๆนะเนี่ยคือทุกคนอะเห็นจากการ ผมลงอ่าผมลงคลิปได้เลยครับทุกคนอะอ่าคิดเหมือนกันแน่นอนครับก็คือผมแบบว่าเหมือน เร่งทำคลิปเยอะเกินไปครับคือหลายคนนะถามผมอะพี่ทำไมพี่ต้องเร่งเร่งทำคลิปด้วยพี่อยากได้ยอดคนดูขนาดนั้นเลยเหรอเอ่อไม่ใช่ครับคืออย่างนี้ผมแบบเป็นคนประเภทที่แบบว่าถ้าผมชอบเกมอะไรอะผมอยากจะลงในยูทูบเข้าใจไหม แต่ปัญหาก็คือมันเป็นเกม turn-based เนี่ยทุกคนมันต้องใช้เวลาผมก็เลยแบบโอ้ ไม่ไหวแล้วครับโอ้จะหาวอะไรนักหนาวะโอ้กูจะตายเลยเนี่ยโอ้ยหาวก็เหนื่อยแล้วทุกคนพูดจริงๆนะเนี่ย คือคือเกม turn-based ในช่องผมมันเยอะเกินไปนะผมก็ขออนุญาตเออเลิกทำสักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคนนะ แต่ซีรีส์ที่เป็นเอ่อในช่องหลักเราก็มีอยู่สองเกมก็คือ อ่าไม่นับเกมน้องใหม่นะอันนั้นไม่รู้ว่าอยู่นานไหมกูกลัวว่าเกมจะปิดก่อนนะครับมึงแจกอย่างนี้เหมือนเหมือนมึงจะปิดเซิร์ฟแล้วไอ้เหี้ย ก็ ที่เป็นซีรีส์หลักตอนนี้ก็ยังเป็นของทางด้านของอันนี้ครับผมเกม ONE PUNCH MAN The Strongest ก็เป็นซีรีส์หลักอยู่แล้ว อ่าจะหายเลิกกู อ่าตัวเองไว้ อ่าแล้วก็อีกซีรีส์หนึ่งก็คือเป็นไอ้นี่ทุกคนนะอ่า Minecraft นะทุกคนส่วน Minecraft เนี่ยของงดไว้ก่อนนะ คือเหมือนเนี่ยเพื่อนผมบอกอะไรว่าผมเหมือนผมฝืนเกินไปนะเพื่อนก็เลยแนะนำว่าเอออาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยแต่ความคิดผมนะคือผมอะไม่ใช่ประเภทที่แบบอาทิตย์ละครั้งไงผมผมรู้สึกว่า เออ Minecraft อะจะทำตอนไหนก็ได้ทุกคนแต่ผมพยายามที่จะเขาเรียกว่าเรียกเรียกเรทครับทุกคนก็คือไม่อยากให้คนดูหายเนาะก็เลยพยายามทำเกือบทุกวันนะไม่ต้องห่วงทุกคนเกม Minecraft เนี่ยมามาแน่นอนแค่ว่าทุกคนเนี่ย ต้องรอนะ เพราะฉะนั้นทุกคนอดทนรออีกนิดนึงแล้วกันนะผมนะ ก็วันนี้ก็น่าจะมีหลายคลิปอยู่นะทุกคน แล้วก็มีอ่าเกมใหม่ๆที่ผมจะเล่นเหมือนกันที่มันไม่ใช่แนว turn-based นะ ผมเบื่อมากแนว turn-based เพราะว่าแค่ One Punch Man เนี่ยผมก็จะตายแล้วนะ One Punch Man นี่คือแบบ quest แม่งก็เยอะนะ แต่ไม่เยอะเท่าไอเกมที่ผมเล่นสองเกมนะไม่สองเกมแล้วแม่งโคตรเยอะเลยนะโอ้โห ก็ต้องเข้าใจอะเนาะว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่เนาะมันก็แบบมีมีช่วงที่แบบ ให้ทำกิจกรรมเยอะนะทุกคนนะ ก็แบบ ไม่ไหวจริงๆอะ จะตายแล้วกู ผม ผมนอนน้อยทุกคนผมจริงๆเหมือนผมจะตายเลยอะ เออผมเหมือนผมจะตุยเลยอะไม่ไหวไม่ไหว ผมว่าผมอาจจะต้องเลิกทำคลิปเอ่ออะไรนะ สักเกมหนึ่งนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าคืนเยอะกว่านี้ก็ สุขภาพไม่ไหวนะครับทุกคนนี่ขนาดไม่ได้ตัดคลิปนะถ้าตัดคลิปนี่กูตายครับกูตายแน่นอนครับบอกเลย โอ้ ก็ขอโทษนะครับที่ผมมาบ่นแล้วก็หาวเยอะนะครับ เพราะว่า ผมไม่ไหวจริงๆทุกคนผมเหนื่อยแล้วง่วงแล้วทุกคนเพลียนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมพูดนะ เดี๋ยวนั่นอย่างที่ผมบอกครับผมเดี๋ยวผมต้องประกาศเนาะผมไม่ได้ประกาศในชุมชนหรอกผมประกาศในคลิปเลยแหละ ว่าผมน่าจะต้องเลิกทำสักคลิปเอ้ยสักเกมหนึ่งนะผมนะก็ไม่ไหวจริงๆครับทุกคนนะ แต่แต่ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะทุกคนนะช่องผมเนี่ยมันเป็นช่องที่แบบว่า อ่าหาหลายเกมมาเล่นนะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาเกมที่มันแบบว่าแหวกแนวแล้วก็หาเกมมันๆมาเล่นนะครับไม่ก็เป็นเกมที่สนุกสนุกน่ารักอะไรประมาณนี้มาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนไม่ต้องเสียใจเนาะถ้ามีบางเกมที่ผมต้องเลิกเล่นไปนะเพราะมันไม่ไหวจริงๆทุกคนผมตอนแรกผมจะคิดว่าไหวนะแล้วผม นะผมผมเหมือนผมอ้ายเฮียลิ้นพัน เหมือนแม่งผมฝืนน่ะเข้าใจไหมฝืนในการเล่นแล้วทำคลิปอ่ะ คือถ้าเล่นน่ะมันมันไม่มันไม่เป็นไรหรอกคือคือเล่นน่ะผมเล่นอยู่แล้วแต่ถ้าทำคลิปอ่ะกูไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เออผมก็ต้องเลิกทำคลิปอีกสักคลิปนึงเอ้ยเอาอีกแล้วเลิกทำเกมสักเกมหนึ่งเออบักฮานี่แม่กูนี่พูดผิดสองรอบเลยเด้อ ไอ้สัตว์เอ้ย ก็นั่นแหละครับที่ผมจะมาบ่นเนาะไม่รู้ว่า เกมนี้มันจะ อ่า โอ้ยลิ้นพันอะไรนักหน้าว่ากูเนี่ย คือเวลาผมทำคลิปอะผมเวลาผมพูดอะผมเหมือนเหมือนผมกระแดะปากอะเข้าใจไหม คือคือผมอะเวลาผมทำคลิปผมพยายามจะเป็นตัวเองแต่ทุกครั้งที่ผมจะเป็นตัวเองในคลิปอะแม่งเหมือนเหมือนไม่ใช่ตัวเองอะ ไม่เข้าใจนะฮะ เออ อาจจะเพราะผมกลัวว่าคลิปมันจะติดเหลืองน้องผมพยายามพูดไม่ค่อยหยาบมากเท่าไหร่นะเพราะว่า เดี๋ยวช่องจะบินนะครับผมไม่อยากช่องบินนะขี้เกียจสร้างช่องใหม่นะครับ แล้วคนติดตามตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมนะ อ่าอัลกอริทึมมันน่าจะเริ่มดีแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มจะโดนแบนแล้วช่องกูเนี่ยหายแม่ง เพราะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า เอ่อยิ่งยิ่งเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีฐานะนะผมอย่างเช่นคนติดตามเยอะคนดูเยอะอะไรประมาณนี้ทุกคนนะ เออถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคือช่องผมเนี่ยโอกาสที่จะโดนทาง YouTube อ่าเขาเรียกว่านะคุมกำเนิดอะสูงครับทุกคนก็คือ ก็คือสมมติอ่ะถ้าผมทำผิดอะไรเงี้ยผมก็ยังมีลบคลิปลบอะไรได้ใช่ไหมแต่กรณีของอ่าถ้าผมไม่นี่ก็อะไรวะ ทำยังไงอ่ะให้ทัดมีโล่ไม่ย่อท้อครับ อ่ะพอดีเลยน้องเดี๋ยวพี่จะมาตอบในเมนต์นี้แล้วกันไอในคลิปนี้แล้วกัน อ่าวิธีง่ายๆเลยน้องน้องแค่ไปที่ตัวละครนะครับผมนะทุกคนเห็นในนี้ไหมที่มีคำพิเศษอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่เห็นเห็นผมจิ้มใช่ไหมนี่เห็นผมจิ้มนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ครับผมใกล้ๆกับ costume นะผมเนี่ยนี่ใกล้ๆกันเลยนะนี่ ตรงนี้ครับผมแล้วก็ให้อัพเป็นระดับพิเศษระดับพิเศษเนี่ยเหมือนต้องเลเวลประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะทุกคนนะผมจำไม่ได้แล้วแต่คุณต้องอัพตรงนี้ก่อนอัพตรงนี้เสร็จคุณก็ต้องอัพตรงนี้ต่อพออัพตรงนี้ต่อเสร็จคุณก็อัพตรงนี้แล้วพอคุณอัพตรงนี้หลังจากที่คุณได้เอ่อไอ้เหี้ยเนี่ย ที่เป็นคัมภีร์สีสีเอ่อสีเขียวนะผมนะให้ครบประมาณแปดเล่มนะครับอันนี้ผมอัพไปแล้วไงครบประมาณแปดเล่มแล้วคุณก็จะได้เป็นโล่เกลียวกันชุบนะผมนะได้มา อ่าหนึ่งตัวผมนี่เห็นไหมเนี่ย กำนันไม่ย่อท้อนะครับจะได้รับ damage ถึงคาดเมื่อ อ่าสกูเอ้ยศัตรูเอ้ยตัวละครใดๆโอ้ยลิ้นพันหมดแล้วตัวละครใดๆเคลื่อนไหวนะผมนะสองสองตัวแล้วผมเอฟเฟกต์ก็จะหายไปแล้วครับแล้วก็จะฟื้นฟูเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ตัวเองนะครับผมนะ อ่าประมาณนั้นนะทุกคน ก็ถามว่าดีไหมก็เอามาใช้ก่อนก็ได้ทุกคนไม่ได้แย่นะ นี่เช่นฟีนิกซ์ผมก็อัพอยู่นี่เห็นไหม อันนี้ฟีนิกซ์ก็อัพได้นะแต่ว่าเราต้องอัพเอ่ออันนี้ก่อนว่าถ้าจำผิดไม่ก็อันไหนสักตัวหนึ่งก็ทุกคนนะอย่างเช่นอันนี้อ่ะ ประมาณนั้นนะผมนะ โอเคเราไป อ่าดูอันดับกันดีกว่านะทุกคนนะผมยังเคลียร์ quest ไม่เสร็จเลยนะผมนะหรือว่าให้ผมเคลียร์ quest เสร็จก่อนแล้วค่อยดูอันดับ อย่างนั้นก็ได้นะทุกคนหวังว่าทุกคนจะไม่ได้ซีเรียสนะไป เราเคลียร์ quest ให้เสร็จกันดีกว่าทุกคนอ่าอย่างแรกเราก็เหมือนเดิมครับทุกๆวันครับผม จัดการอะไรให้เรียบร้อยครับทำ quest อะไรให้เรียบร้อยคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคนแล้วก็ผมอาจจะพูดอะไรที่มันแบบขัดข้องเยอะหน่อยนะก็หวังว่าทุกคนจะไม่ถือสาผมนะครับอ่ะ เหมือนเดิมครับผม search ตรงนี้อีกหนึ่งร้อยก็ผมมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากผมช็อกโกแลตนะเพราะว่าเราต้องอัพเลเวลให้เร็วที่สุดเท่าจะเร็วได้ครับผม ถามว่าพี่ผมไม่ต้อง search ช็อกโกแลตเนี่ยมันได้ไหมได้ครับก็คือกดฟรีก็คือศูนย์ศูนย์เพชรนั่นแหละเออถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าคุณก็ต้องรับชะตากรรมอย่างหนึ่งก็คือคุณจะเลเวลน้อยกว่าชาวบ้านแล้วตามใครไม่ทันทุกคน แล้วยิ่งคุณไปสายฟรีอ่ะคือคุณต้องยิ่งขยันถูกไหมการที่คุณ search ช็อกโกแลตแล้วอัพอัพเลเวลให้ตัวเองหรืออ่าทำแบบเนี้ยเนี่ยใช่ไหมเก็บของอะไรแบบเนี้ยให้กับตัวละครต่างๆเนี่ยคือคุณต้องใช้งบประมาณเยอะมากทุกคนเพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนจะให้อัพตัวละครให้เก่งเร็วที่สุด แล้วก็อัพเลเวลให้เร็วที่สุดเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องพึ่งคัมภีร์สามสิบเก้าบาทเนี่ย คือคุณต้องซื้อแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้ทุกคนนะ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น คุณต้องขยันให้เยอะที่สุด ถ้าถ้าจะเยอะได้ทุกคน เพราะว่าเราไม่ใช่สายเติมเนาะ เราเป็นสายฟรี เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเล่นสายฟรีแบบมีความอดทนนะครับ เกม One Punch Man เนี่ย คือคุณต้องรักเกมนี้จริงๆ แล้วคุณก็ต้องมีความอดทนมากพอที่จะรอให้ ไอ ดี เราเกิดในสักวันหนึ่ง อย่างเช่นตอนเนี้ย ไอ ดี ผมเนี่ย มี มีตั๋วดำอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ใบ หรือก็คือกำลังจะการันตีแล้ว เดี๋ยวผมซื้ออีกสองใบก็การันตี ก็เราก็สามารถส่งกุ๊กกี้ซื้อได้ แต่ผมไม่เอา เพราะว่าผมจะเอาเด็ก ยู อาร์ นะผมนะ ก็จะมาในเดือนหน้านะผม ซึ่งอีกไม่กี่วันนะผมนะ เพราะฉะนั้น อ้า ตั๋วม่วงมาพอดี แต่ผมน่าจะไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าเพชรไม่พอนะครับ เดี๋ยวไว้ผมเอาไปซื้ออันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาไอ้ตรงนี้ด้วยนะผมนะ โอเค เอามารับของกันก่อนนะผมนะ ผมก็ทำแบบนี้อยู่ประจำมาทุกคน เนี่ยทำแบบนี้เล่น quest เล่นอะไรไปเรื่อยๆทุกคน ไม่มีอะไรมาก เล่นเกมเรื่อยๆ เดี๋ยวก็สนุกเอง กูจะตายแล้วสนุกสตึกอะไรเดี๋ยวกูจะตายแล้วเนี่ย อ๋อ กดไม่โดน โอเค เราก็จะได้เลเวลอีกครับ เป็นการ์ด buff นะผมนะ ตรงนี้ก็ เออ ถ้า ถ้าจะให้เรามีไล่ตีนะ ต้องมีตัว ตัวเนี้ย สี่ช่องนะผมนะ เราก็จะได้ไล่ตีมาผมนะ ก็ขอให้ทุกคนสมได้ก็แล้วกัน ผมก็น่าจะต้องทำ quest อีกเยอะเลย กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห สิบสี่นาทีแล้วนะครับ แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน ไหนดูสิ อ่ะ กดละกัน คนนี้อันดับหนึ่งเลยเหรอ ดูแบบ โอ้โห ตัวอย่างโหด มีเกวินเนี่ย อ๋อ ใช่ พูดถึงเกวินเนี่ย รู้สึกว่าไอ้วงล้อนี่มันมาอีกแล้วนะ วงล้อนรกนะฮะ มาอีกแล้วนะฮะ ก็ถามว่าผมสุ่มไหม น่าจะไม่นะทุกคน เพราะว่าผมต้องเก็บตั๋ว เก็บตั๋วดำแล้วเก็บเพชรนะทุกคน เพราะว่าเดือนหน้าผมต้องซื้อตั๋วดำสามสิบหกใบนะครับ โอ้โห คลิปนี้กูหาบ่อยมากเลยนะครับผม คลิปนี้นะ โอเคมาเดี๋ยวผมขอทำ quest อะไรเสร็จก่อนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเนาะ เดี๋ยวมันจะเบื่อทุกคนมา ผมขอตัดนะครับ ขออนุญาตเด้อ ไปแล้วเจอกันตอนที่ผมเสร็จ quest โอเคในที่สุด quest ก็เสร็จสักทีนะ โอ้หาไปเกือบจะสิบรอบแล้วนะโอ้เออกูจะเป็นลมเฮียเอ้ย ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วว่าผมแม่งเหนื่อยจริงๆนะครับ แม่งไม่ไหวนะ ก็ขออนุญาตเลิกทำเกมหนึ่งกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีในคลิปนะผมนะ นั่นแหละผม ผมไม่ไหวจริงๆนะครับ ผมต้อง ปิดซีรีส์บางเกมออกนะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีนะ โอเค หลังจากที่ผมทำ quest เนี่ยผมก็ได้ ตัวแดงมาจำนวนตอนนี้นะ ที่ผมสะสมนะผมเดี๋ยวไปให้ดูกันให้ดูกัน <coughs> ตอนนี้ผมมีตัวแดงอยู่สี่สิบแปดใบนะครับผม อย่างที่ผมบอกตั้งเป้าหมายคือสองร้อยยี่สิบใบ เพื่อจะไปสุ่ม เอาหินฮีโร่เพื่อจะทำกระบองเหล็กนะครับผมนะ แล้วก็มีตัวดำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดใบ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก็ครบแล้วนะผมนะ เอาไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อใช่ไหม เอาไม่เชื่อก็ดูนะฮะ ไม่เชื่อก็ดูให้เต็มตา สองใบ นี่ผมหนึ่งร้อยแปดสิบใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ <coughs> เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้ว ถามว่าผมสุ่มโกเนี่ยผมได้ ผมได้แบบว่าเขาเรียกว่านะ การันตีไหม การันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบผม เห็นไหม นี่ ถ้าผมสุ่มคือผมได้แน่นอน แต่ผมไม่เอานะครับ โอเค ตามนะผม เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวเหลืองกันก่อนดีกว่าผมไป เดี๋ยวเราจะให้ดูอันดับกันนะผมนะ ตอนนี้ผมขอสุ่มตัวเหลืองก่อนนะ แล้วก็อย่างเราทราบทราบกันดีว่าผมก็ เหนื่อยนะครับช่วงนี้ ก็ผมน่าจะต้องขอลาสักหนึ่งวันสองวันนะผมนะ ไม่ไหวจริงๆนะจะตุยแล้วนะผมนะ โอเค อ่า มีอะไรให้ทำอีกไหม เอาใช่ ให้ดูอันดับดีกว่า ไปครับผม ตอนนี้อันดับเซิร์ฟเวอร์ อ่า หกหนึ่งเก้า เซิร์ฟไทยผม ผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะ ผมตกไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกว่าผมตัวดีผมไม่มีนะ เดี๋ยวรอให้ผมได้เด็ก ยู อาร์ ก่อน ผมจะดันพลังให้สุดนะผม ดันพลังให้สุด แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นราชาทะเลลึกนะผมนะ ที่ผมต้องปั้นให้สุดเหมือนกันนะผมนะ เพราะฉะนั้นก็รอดูได้เลยครับผม แล้วก็ด่านนะผมอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมนะ อ่า มีอยู่เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดดาวนะผมนะ <coughs> แล้วก็ฮีโร่สุดแกร่งนะผมก็ยังเป็นทางด้านของโซนิกนะผมนะ อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะผม ตอนนี้กิวของผมอยู่ที่อันดับยี่สิบสองนะครับผม ทุยยี่สิบเอ็ดนะผมนะ เมื่อวานอยู่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะผม ก็ขึ้นลดๆอยู่ตรงนี้นะผมนะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นกับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้ชื่อตามนี้ ยู ไอ ดี ตามนี้ และใครที่อยากเข้ากิลด์ผมสามารถคอมเมนต์มาหาผมได้นะครับ หรือจะพิมพ์แชทมาก็ได้ผมในเกมนะ โอเค ก็ประมาณนั้นแล้วทุกคนนะ ตัวละครก็ไม่มีอะไรมากครับผมยังเหมือนเดิม เหมือนเดะ เหมือนเป๊ะ เหมือนอย่างเคยนะผมนะ เพราะว่าเรายังไม่มีการได้ตัวใหม่มาเล่นนะผม เสียดายนะ อยากจะดันพลังมากกว่านี้แต่ไม่มีนะผม แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค เราอัปเดตเซิร์ฟไทยกันแล้ว ต่อไปเราไปอัปเดตเซิร์ฟจีนย่อกันดีกว่าทุกคน ไป let's go come on dude อ่ะไปสิรออะไรหรอ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นะผมนะพลังเราก็อยู่ที่สิบล้านเหมือนเดิมนะผมช่วงนี้ผมรู้สึกว่า เออ เหมือนกูจะ ทำให้ครบถ้วนนะปกติผมต้องบอกพลังนี้ในเซิร์ฟไทยก่อนเปล่าวะ เออไม่เป็นไรทุกคนนะคลิปนี้ผมขอแบบ แสดงท่าท่าท่าแท้ของผมแล้วกันท่าแท้คือ ผมจะให้ดูว่านิสัยผมเป็นคนยังไงครับก็อยากให้ทุกคนเห็นผมเดือดง่ายมากเลยนะเอาว่าคลิปนี้ ผมลงไว้เตือนตัวเองด้วยแล้วกันว่า เอ่อว่าผมเนี่ยเหนื่อยขนาดไหนในการทำคลิปนะฮะ <laughs> แบบหนึ่งวันหลายคลิปมากเลยอะไรนี้ต้องใช้ energy จริงๆครับผมนะโอเคเราน่าจะบ่นคลิปมาทั้งคลิปแล้วผมว่าทุกคนน่าจะเบื่อแล้วเราไปดูอันดับกันให้มันจบๆดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่อง อ่าคลิปหน้าด้วยนะผมนะโอเค อันดับของเซิร์ฟเวอร์จีนนะผมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สิบแล้วนะครับผมนะหลังจากที่ผมอัปเกรดอะไรต่างๆโอ้โหผมแซงคนนี้ไปนิดนึงนะครับผมนะ ก็ คนนี้เหมือนว่าเขาจะจัดสุดแล้วนะครับตอนนี้โหแม่งตัวละครเขาเก็บเอาไว้นะครับตอนแรกตัวละครเขาไม่ใช่แบบนี้ครับผมแต่ตอนนี้เขาเก็บเอาไว้แล้วเขาเปิดเอาไว้เรียบร้อยแต่ก็ ผมก็ยังสุดกว่าเขานิดนึงนะผมนะฮ่าฮ่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ซานเอาละต่อไปครับผมอันดับของตารางเอ่อด่านนะผมนะผมอยู่ที่อันดับที่สิบสี่ครับผมนะมีทั้งหมด หนึ่งพันสอง เอ่อหนึ่งพันยี่สิบสอง ดาวผมเนี่ยเอาอีกแล้ว ติดขัดอีกแล้วเห็นไหม เนี่ย เนี่ยไอเคมึงควรจะพักผ่อนนะไอสัตว์นะเนี่ยมึงไม่พักผ่อนไงคลิปมึงเละแบบนี้ไงเนี่ยคลิปเนี่ยมึงลงแล้วมึงจำไว้เลยนะว่าเวลามึง ทำคลิปอ่ะมึงก็ควรจะพักผ่อนด้วยไม่งั้นมึงจะเป็นแบบนี้ไงเคเข้าใจไหม บอกผมอันนี้บอกผมตัวผมนะไม่ได้บอกใครนะ โอเคส่วนตัวละครฮีโร่เนี่ยยังอยู่ที่สิบสามเหมือนเดิมนะผมนะก็เป็นทางด้านของ เด็ก ยู อาร์ นะผมนะส่วน กิลนะผมเหมือนเดิมก็ผมตลอดหนึ่งตลอดกาลนะผมนะในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับผมก็คือทางด้านของพี่จีนของเรานะครับผมนะ ก็ส่วนตัวละครก็ไม่มีอะไรอัปเดตเป็นพิเศษครับเพราะว่าเราอัปเดตไปแล้วนะหลังจากที่เราได้ซูเปอร์ดาร์กชายมาเนี่ยแม่งโคตรตึงโคตร god โคตรอึดโคตรอะไรสักอย่างหนึ่งครับทุกคนแม่งเก่งเกินนะฮะทีมผมอึดมากเลยตอนนี้แต่ว่า ตอนนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าระหว่างตัวละครของเอ่ออัศวินจักรกลของผมหรืออัศวินขับเคลื่อนอะไรเนี่ยเอ่อต้องอะไรนะ ยู อาร์ ใช่ไหมเอ่อ ยู อาร์ ที่จะเข้ามาเป็นตัวนี้นะทุกคนนะไม่ผมผมไม่รู้ว่าผมจะเอาตัวนี้หรือผมจะเอาราชาเทลิลึกดีนะผมเดี๋ยวผมต้อง ดูเบต้าก่อนนะตัวมันถามว่าค่อนข้างเก่งไหมมันก็เก่งทุกตัวทุกคนแล้วก็เก่งเนี่ยแบบแต่ละคนแบบเก่งไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมต้องดูก่อนนะว่าตัวมันดีไหม ถ้าตัวมันดีผมก็เอาแต่ถ้าตัวมันไม่ดีผมน่าจะเอาราชาเทลึกมาทุกคนเพราะว่าราชาเทลึกมันต่อยแรงทุกคนมันผ่านด่านได้ง่ายมันเคลียร์ด่านได้ง่ายทุกคนตัวมันโหดนะถึงเราจะมีตัวนี้ก็จริงแต่ตัวนี้เราก็ใส่เป็นทีมฮีโร่ได้ทุกคน ส่วนราชาเทลึกเนี่ยเราก็ใส่เป็นทีมปีศาจนะทุกคนเราก็เท่าว่าเราเรามีสองทีมทั้งปีศาจทั้งฮีโร่เนี่ยแม่งสะท้อนหมดเลยนะแม่งน่าเกลียดนะทุกคนตัวแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนึงว่าเอ่อตัวมันเก่งไหมถ้าตัวมันเก่งก็อาจจะเอาตอน return เพราะว่า ตัวผมเนี่ยมันไม่ไหวจริงทุกคนนะตัวผมอะความจริงผมสุ่มก็ได้นะแต่ว่านั่นแหละฮะผมก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใบใช่ไหมเอ่อบวกอีกสามสิบ สามสิบหกใบก็ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบใบแล้วทุกคนนะก็คือเป๊ะเลยครับผมนะการันตีแปดสิบครั้งแล้วผมจะได้เอ่อพวกหินหรือแก้วมาแล้วผมนะ ก็เอ่อความจริงถ้าจะเอาเนี่ยผมเอาได้ทุกคนเพราะว่าสมมุติอ่ะผมไม่ได้เออราชาไม่ใช่ราชาผู้ผิดถ้าสมมุติว่าผมสุ่มไอตัวของอัศวินเนี่ยแล้วสุ่มปุ๊บแล้วเกลือเนี่ยได้หินมาสองลูกเนี่ยก็คือห้าสิบ ห้าสิบใบใช่ไหมเออช่วงห้าสิบใบจนถึงแปดสิบใบอ่ะมันจะมีหินของตัวของฮีโร่หรือว่าจะเป็น หินพัฒนาที่แบบว่าเป็นตัวของเอ่อทางด้านของอัศวินอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ตรงนี้ในการอัพได้ทุกคนนะแต่ถ้าสมมติถ้าไม่ได้จริงเราก็จะได้ไปทางด้านของแฟลชนะผมแต่แฟลชในยุคนี้มันเล่นยากนะทุกคนเพราะมีตัว การไล่ ulti เยอะมากผมเท่ากับว่าแฟลชผมเนี่ยก็มีแค่ damage แค่รอบเดียวนะผมซึ่งมันไม่สุดเท่าของราชาเทเลลึกนะผมเพราะราชาเทเลลึกเนี่ย มันดีกว่าตรงที่ว่ามันต่อยแรงกว่านะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันก่อนนะว่า beta น่าจะเป็นยังไงครับผมนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็รอดูติดตามกันได้เลยนะครับ ส่วนของต่างๆก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็อัปเดตมีแค่นี้นะผมนะ เพราะว่าเออมันไม่มีอะไรให้ทำนะผมกิจกรรมก็ยังไม่มาครับผมนะเนี่ยทุกคนดูดิว่างเปล่าโล่งโจ้งนะครับกิจกรรมจะมาตอนช่วงใกล้เดือนนี้หมดไม่ก็เดือนหน้านะผมนะถึงจะมานะ ส่วนตัวก็เก็บกันต่อไปครับผมส่วนเอ่อไอ้ซอมบี้แมนเนี่ยผมกะว่าจะสุ่มหลายรอบแล้วแต่มันยังชั่งใจอยู่ทุกคนตัวมัน มันตัดลูกไฟได้แต่ผมว่าถ้าเจอราชาชิลิลึกเนี่ยผมว่ามันเหมือนมันตัดไม่สุดนะทุกคนเข้าใจไหมคือดีแต่ตัดลูกไฟอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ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 ไม่เป็นไรเราก็ยอมโดนตัดลูกไฟแล้วกันเดี๋ยวอ่าอะไรนะ เดี๋ยวพอมันมีตัวแบบ เขาเรียกนะความเร็วมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยจัดอีกทีก็แล้วกันนะทุกคนนะโอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะถ้าคุณติดตามนะ ก็ผมไม่รู้นะว่าเอ่อผมจะทำคลิปไหวไหมวันนี้นะ <laughs> ไม่ไม่รู้อาจจะอาจจะลงตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมจะพยายามรีบลงให้ไวที่สุดนะผมนะส่วน คลิปต่อไปเนี่ยเป็นคลิปการแจ้งของตัวเกมที่ผมจะเลิกทำละกันนะใช้คำนี้ละกันเพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆผมทุกคนดูจากต้นคลิปของผมได้นะผมไม่ง่วงผมมาผมเหนื่อยสุดๆเลยผมนะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ขอทุกคนเข้าใจผมด้วยนะครับ โอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วผมผมต้องไปทำคลิปอื่นต่อแล้ว แล้วเจอกันหน่อยในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับ แหม ให้กำลังใจผมดีเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย <laughs> แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วผมบ๊ายบายครับ